ในคลิปนี้นะคะเราจะขึ้นหน่วยที่สองเรื่องของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรกันนะคะ ให้นักเรียนพิจารณานะคะ ตารางราคาแปรงขัดห้องน้ำต่อไปนี้นะคะ ในตารางนะคะบรรทัดบนจะเป็นจำนวนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จำนวนแปรงขัดห้องน้ำค่ะ ส่วนด้านล่างเป็นราคานะคะ ช่องแรกนะคะจำนวนหนึ่งอันราคาสามสิบบาท ถ้าสองอันกี่บาทคะ สองอันราคาหกสิบบาทนะคะ แล้วสามอันราคา ก็บวกไปสามอันนะคะ เก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็สี่อันราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ห้าอันก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ จากตารางนะคะนักเรียนเรานำมาเขียนแผนภาพนะคะ แสดงการจับคู่ระหว่างจำนวนแปรงขัดห้องน้ำกับราคาได้ดังนี้ค่ะ แผนภาพแรกนะคะ เป็นจำนวนแปรงขัดห้องน้ำนะคะ หน่วยเป็นอันก็คือหนึ่งอัน สองอัน สามอัน สี่อัน ห้าอันนะคะ ส่วนแผนภาพอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกคันหนึ่งคือราคาค่ะ สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ และหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ การจับคู่ก็จับจากหนึ่งไปสามสิบนะคะ สองไปหกสิบ สามไปเก้าสิบ สี่ไปหนึ่งร้อยยี่สิบ และห้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ทีนี้นักเรียนขามาดูกันนะคะว่าจากตารางและแผนภาพเนี่ยเป็นการแสดงจับคู่ระหว่างสมาชิกของกลุ่มที่หนึ่งก็คือแปรงขัดห้องน้ำนะคะ จับคู่กับสมาชิกของกลุ่มที่สองก็คือราคา เวลาเราเขียนนะคะ เราก็จะได้ว่าหนึ่งคู่กับสามสิบนะคะ สองคู่กับหกสิบ สามคู่กับเก้าสิบ สี่คู่กับหนึ่งร้อยยี่สิบ และห้าคู่กับหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้เป็นการจับคู่ จำนวนแปรงขัดห้องน้ำกับราคา ทีนี้ในทางคณิตศาสตร์ค่ะนักเรียน เราจะนิยมใช้สัญลักษณ์แสดงการจับคู่นะคะ ดังนี้นะ หนึ่งกับสามสิบนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์นี้ค่ะ สองกับหกสิบ เราใช้สัญลักษณ์นี้ค่ะ สามกับเก้าสิบค่ะ คู่นี้นะคะ คู่สี่กับหนึ่งร้อยยี่สิบ ใช้สัญลักษณ์การจับคู่ดังนี้นะคะ ห้ากับหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าสัญลักษณ์การจับคู่นะคะ ก็คือวงเล็บนะคะ หน้าหลังนะคะ แล้วก็ตัวที่หนึ่งนะคะ ก็คือเลขหนึ่งนะ ลูกน้ำกั้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลขตัวที่สองก็คือสามสิบนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่คือสัญลักษณ์แสดงการจับคู่นะคะ ทีนี้เราจะอ่านนะคะ สัญลักษณ์นี้ว่าเราจะเรียกสัญลักษณ์นี้ว่าคู่อันดับนะคะอ่ะ A และ B แทนตัวเลขใดๆนะคะ เราจะอ่านว่าคู่อันดับ เอ บี นะคะ คู่อันดับนะคะ แล้วตามด้วยตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บนะคะ ตัวแรกก่อน A แล้วตามด้วย B นะคะ อ่านว่าคู่อันดับ เอ บี ซึ่ง A ค่ะนักเรียนคือสมาชิกตัวที่หนึ่งนะคะ ของคู่อันดับนี้ และ B นะคะ เราจะเรียกมันว่าสมาชิกตัวที่สองของคู่อันดับค่ะ ตัวอย่างนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะอ่านว่า คู่อันดับ สอง สามสิบเก้า นะคะเราจะเว้นหายใจนิดนึงนะคะอ่านตัวเลขในช่องวงเล็บนะคะคู่อันดับสอง สามสิบเก้าซึ่งสองเป็นสมาชิกตัวที่หนึ่งนะคะแล้วก็สามสิบเก้าเป็นสมาชิกตัวที่สองค่ะ จากคู่อันดับนะคะที่เราทำเมื่อตอนแรกเลยนะคะก็คือแปรงขัดห้องน้ำกับราคาคู่อันดับแรกคือคู่อันดับหนึ่ง สามสิบความหมายของมันก็คือ แปรงห้องน้ำหนึ่งอัน แปรงขัดห้องน้ำหนึ่งอันราคาสามสิบบาทนั่นเอง นะคะ แบบนี้นะคะความหมายของคู่อันดับนี้ก็คือแปรงขัดห้องน้ำหนึ่งอันราคาสามสิบบาทคุณครูอยากทราบคุณครูอยากถามนักเรียนนะคะว่าถ้าคุณครูสลับตัวเลขเป็นสามสิบคู่อันดับสามสิบ หนึ่ง นักเรียนคิดว่าความหมายเหมือนกันไหมคะ ลองคิดในใจดูนะคะว่าคู่อันดับหนึ่งกับสามสิบนะคะและคู่อันดับสามสิบ หนึ่งมีความหมายเหมือนกันไหมนะคะคำตอบก็คือ เวลาเราสลับตำแหน่งความหมายจะเปลี่ยนทันทีค่ะนะคะเช่น คู่อันดับสามสิบ หนึ่งมันจะกลายเป็นว่าแปรงขัดห้องน้ำสามสิบอันราคาหนึ่งบาทค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ร้านค้าเจ๊งแน่นอนค่ะนักเรียนเพราะฉะนั้นนะคะการสลับตำแหน่งทำให้ความหมายเปลี่ยนไปนะคะดังนั้นเราสลับตำแหน่งไม่ได้นะคะ โอเคให้นักเรียนลองอ่านคู่อันดับกันดูนะคะ ออกเสียงตามไปได้เลยนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะอ่านว่าอะไรอ่ะนักเรียนลองตอบดูนะคะสัญลักษณ์นี้นะคะอ่านว่าคู่อันดับสิบห้า สี่ค่ะ ซึ่งสมาชิกตัวที่หนึ่งของคู่อันดับสิบห้า สี่ก็คือสิบห้าค่ะ ส่วนสมาชิกตัวที่สองของคู่อันดับสิบห้า สี่คือสี่ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ คู่อันดับลบสิบ ยี่สิบค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะอ่านว่าคู่อันดับลบสิบ ยี่สิบค่ะซึ่งสมาชิกตัวที่หนึ่งนะคะของคู่อันดับลบสิบ ยี่สิบก็คือ ลบสิบค่ะ และสมาชิกตัวที่สองของคู่อันดับลบสิบ ยี่สิบก็คือ ยี่สิบค่ะ เมื่อนักเรียนรู้แล้วนะคะว่าอ่านอย่างไรนะคะอันไหนคือสมาชิกตัวที่หนึ่งอันไหนคือสมาชิกตัวที่สองนะคะเราจะไปทำใบงานที่สิบเอ็ดพร้อมกันค่ะ ใบงานที่สิบเอ็ดนะคะหน้าหนึ่งอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะเขียนคู่อันดับจากแผนภาพต่อไปนี้ มาดูคู่แรกเลยค่ะ คู่อันดับนะคะเริ่มจากลบสอง ของกลุ่มที่หนึ่งไปยังสามของกลุ่มที่สองเราจะเขียนคู่อันดับได้เป็นลบสอง สามค่ะ ต่อไปนะคะคู่อันดับต่อไปก็คือลบหนึ่ง สี่ค่ะ ต่อไปนะคะคู่อันดับศูนย์ ห้าค่ะ อ่าต่อไปนะคะคู่อันดับหนึ่ง หกค่ะ คู่อันดับสุดท้ายนะคะคู่อันดับสอง เจ็ดค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ ลูกศรนะคะจะเริ่มจากลบสองและไปจบหัวลูกศรที่สามนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเป็นสมาชิกของตัวที่หนึ่งส่วนกลุ่มที่สองเป็นสมาชิกของตัวที่สองนะคะ อ่ะเราไปดูข้อที่สองกันนะคะ เริ่มจากลบห้า หัวลูกศรชี้ไปที่สี่ค่ะเพราะฉะนั้นสมาชิกกลุ่มที่หนึ่งนะคะเป็นสมาชิกตัวแรกนะคะและสมาชิกตัวที่สองเป็น กลุ่มที่สองนะคะเป็นสมาชิกตัวที่สองค่ะดังนั้นเขียนคู่อันดับได้เป็นลบห้า สี่ค่ะ ตัวที่สองนะคะลบเจ็ด ศูนย์ค่ะ คู่อันดับที่สามนะคะคู่อันดับลบเก้า แปดค่ะ คู่อันดับที่สี่นะคะคู่อันดับลบสิบเอ็ด สิบหก และคู่อันดับสุดท้ายนะคะลบสิบห้า สิบสองค่ะ คู่อันดับลบสิบห้าและสิบสองนะคะ ข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหกนะคะนักเรียนทำได้แน่นอนนะคะเราไปดูข้อเจ็ดพร้อมกันค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ จะเห็นว่าลูกศรนะคะจะเริ่มจากอาหางจะเริ่มจากงู ไปยังสองเพราะฉะนั้นการเขียนคู่อันดับนะคะสมาชิกตัวที่หนึ่งจะต้องมาจากกลุ่มที่สองค่ะและสมาชิกตัวที่สองต้องมาจากกลุ่มที่หนึ่งค่ะดังนั้นเราเขียนคู่อันดับได้เป็น คู่อันดับงูสองค่ะ ต่อไปนะคะคู่อันดับต่อไปคือคู่อันดับลิงสี่ค่ะ คู่อันดับที่สามนะคะคือคู่อันดับนกสองค่ะ และคู่อันดับสุดท้ายนะคะก็คือคู่อันดับเสือสี่ค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะข้อเจ็ดข้อแปดก็จะทำคล้ายๆกับข้อเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนตั้งใจฟังนะคะช่องสุดท้ายของเรานะคะเรื่องของกราฟและความสัมพันธ์ ในหน่วยนี้นะคะเราจะเห็นรูปนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งใจฟังรูปนี้ให้ดีค่ะ รูปนี้นักเรียนจะเห็นเป็นเส้นสองเส้นนะคะตัดกันเส้นสองเส้นนี้คือเส้นจำนวนค่ะ ตัดกันที่จุดกำเนิดค่ะจำไว้เลยนะคะเส้นสองเส้นตัดกันนะคะจุดที่ตัดกันนั้นเรียกว่าจุดกำเนิดค่ะ ซึ่งจุดกำเนิดเราจะเริ่มจากศูนย์นะคะ ต่อไปค่ะเราต้องรู้จักแกนนี้ค่ะเรียกว่าแกนนอนนะคะหรือแกน x ค่ะแกนนอนหรือแกน x นะคะเพราะฉะนั้นแกนที่นอนอยู่เราจะเรียกอย่างว่าแกนนอนหรือแกน x นะคะอ่าแกน x นะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูอีกเส้นหนึ่งบ้างนะคะเส้นจำนวนอีกเส้นหนึ่งที่มันตั้งอยู่เราจะเรียกมันว่าแกนตั้งนะคะหรือแกน y เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูพูดถึงแกนตั้งนะคะให้นักเรียนนึกถึงเส้นนี้หรือถ้าครูพูดถึงแกน y ให้นึกถึงเส้นนี้โอเคนะคะ ทีนี้เส้นสองเส้นนี้นะคะมันตัดกันที่ศูนย์ถูกไหม แกน x แกน y ตัดกันที่จุดกำเนิดก็คือศูนย์นะคะ ถ้า นับขึ้นไปนะคะ นักเรียนเส้นแกน y นะ ทุกคนดูแกน y นะ นับขึ้นไปด้านบนนะคะ จะเริ่มจากจำนวน เต็มบวกค่ะจำนวนบวกนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเจ็ด ไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งสูงขึ้นค่าก็ยิ่งมากขึ้นค่ะ ส่วนด้านล่างของศูนย์นะคะ ด้านล่างของเส้นแกน x นะคะ ด้านล่างนะคะ จะเริ่มจากลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบหก ไปเรื่อยๆ แสดงว่ายิ่งลงข้างล่างค่ายิ่งน้อยลงนะคะ จำไว้นะ จากศูนย์ขึ้นด้านบนนะคะ ค่า y จะเป็นบวก จากศูนย์ด้านล่างลงมาค่า y จะเป็นลบค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นจำนวนของแกน x บ้างนะคะ ขวามือนะคะ จากศูนย์ไปขวามือจะเริ่มที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆ ก็คือเป็นจำนวนบวกที่มากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งขวามากเท่าไหร่ก็ยิ่งค่ามากขึ้นเท่านั้นนะคะ ต่อไปทางซ้ายมือบ้างนะคะ เราก็จะเริ่มที่จำนวนที่เป็นลบนะคะ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ยิ่งซ้ายเท่าไหร่ค่ายิ่งน้อยลง โอเคนะคะ อันนี้ จะเป็นแบบนี้เสมอนะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนดูต่อนะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเส้นจำนวนสองเส้นนี้ตัดกัน จะเกิดส่วนทั้งหมดสี่ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกขวามือบนเราจะเรียกมันว่าจตุภาคที่หนึ่ง ทางซ้ายมือบนเราจะเรียกมันว่าจตุภาคที่สองค่ะ ด้านล่างค่ะ จะเรียกมันว่าจตุภาคที่สามนะคะ และช่องสุดท้ายเรียกว่าจตุภาคที่สี่ค่ะ อ่ะเรามาตอบคำถามกันนะคะ เราเรียกจุดตัดเส้นจำนวนทั้งสองว่าอะไร จำได้ไหมคะ จุดที่ตัดกันเราจะเรียกมันว่าจุดกำเนิดค่ะ ซึ่งจุดกำเนิดนี้เราเขียนแทนด้วยคู่อันดับ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ก็คือจุดที่ x เป็นศูนย์ จุดที่ y เป็นศูนย์นั่นเอง แกนนอนคือแกนจุดๆๆแกนนอนคือแกนอะไรคะ แกนนอนคือแกน x ค่ะ ส่วนแกนตั้ง อ่า แกนตั้งหรือเรียกอย่างว่าแกน y ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในใบงานหน้าที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาต่อใบงาน ที่สิบเอ็ด หน้าที่สองกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ